เราว่ามันน่าจะง่ายนะคะ ก็เลยเอามาเล่นเพลินๆนะ มันโดนได้ไหมอะโดนได้นี่นะ ดูไม่มีอะไรดีนะคะ เสพความสวยงามนะคะ ดูสิ จมได้ไหมนะ เอา นี่มันน้ำปลอม มันเป็นกระจกเฉยๆ มันเป็นแบบว่ามองลงไปในน้ำได้นะ หรือจริงๆที่เราอยู่มันคือน้ำปลอมอะมันไม่ใช่น้ำจริงอะว่ามัน จริงๆด่านนี้มันอาจจะไม่ตายเลยก็ได้นะคะ มันแค่เดินเดินไปเฉยๆให้ครบ200อ่ะ อาจจะไม่ใช่ด่านที่เน้นความยากแต่ว่าเน้นความยาวนะคะ นี่โดนได้ปะ
ไม่ได้แบบนี้
ก็โดนได้นะ ก็โดนไปเลยเนี่ย โดน ตกได้ไหมอ่ะ ตกก็ได้นะ ก็ได้นะ ก็ไม่ต้องกระโดดนะ ก็เดินตรงไปเลย ก็เดินตรงไปเลย
เราต้องทำให้มันดูเหมือนว่ามัน
เนี่ย
เป็นของจริงดิเธอ
ก็เดินตรงไปเลยดิ ไม่มีอะไร เนี่ย เอาเนี่ย เดินตรงไป เอ้ย เดี๋ยว เอ้ย เดี๋ยว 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 เฮ้ย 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 โดดนิดนึงก็ดีนะคะ เดี๋ยวมันไม่ตกก็จริง แต่มันอาจจะไปติดรูอยู่ตรงนั้นนะ ไหนลองตกนี่ดิ เอ้ย ตกนี่ เดี๋ยว ตกนี่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวตายไหมเนี่ย เดี๋ยวมาดิ มันเดินข้างล่างได้ด้วยนะ แค่มันไม่ checkpoint ให้นะ เนี่ย มันแบบ มันก็ดูมีอิสระดีนะ ว่าแต่แล้วเราจะกลับเข้าไปยังไงอะ แต่สีสันเขาก็สวยดีนะ นี่ มีอิสระในการเดินนะ คือว่าด่านนี้เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบความท้าทายนะคะ คุณสามารถ นั่งรถเข็นมาเล่นก็ได้นะ เอาจริงๆมันสบาย
โอ้ยเดินบนน้ำได้ว่ะ
คุณก็คือว่าคุณนั่งรถเข็นมาได้เลยนะ
อ้าว
ยืนตรงขวานแล้วจะเป็นไงหรอ
ผ่านไง
โอเค ขวานก็ทำอะไรพวกเราไม่ได้นะ
ผ่านปอน
มันไม่มีอะไรทำเราได้นะ โดนขวานยังไม่ตาย ไหนโดนลาวาสิ โอเค ไม่เป็นไรค่ะ ลาวาก็สบายดี
ลุยได้ลุยได้
อ๋ออันนี้ไง นี่ไงทางสำหรับ วีลแชร์ โอเค โอเค เฮ้ย ด่านนี้มันแบบว่าประหนึ่งถ้าพวกคุณแบบเล่น obby ที่มันเก็บกดอะโดนอะไรไม่ได้คุณมาเล่นด่านนี้กันได้นะ
โอ้
คุณโดนได้ทุกอย่างนะ
ฉีกทุกกฎจ้ะ
ฉีกทุกกฎนะ
นี่ นี่เหยียบหนามแม่งไปเลย
ฉีกทุกกฎ เดี๋ยว เดี๋ยว ฉีก
อย่างมั่วเลย
เดี๋ยว มันฉีกทุกกฎการเป็นด่านแบบนี้เปล่าอ่ะ การเป็นแมปแบบนี้ไหม เดี๋ยวนะ
นี่
เฮ้ย ไตเอกเธอจะขึ้นมาไม่ได้นะ
ขึ้นได้
เอ้ยเดี๋ยวลัดไปนู่นแล้ว
นี่
อะไรวะเนี่ย
นี่มันมีหนามแบบขึ้นลงแต่เราเดินจ้องไว้อย่างนี้เลย
มันมีหนามเหรอ เอ้ยหนามเหรอชนหนามไปเลยดิโอ้โห คุณอ้อบอกว่าเหมือนแบบทำไม่เสร็จอะ มีผีด้วยน้ำเขียวๆนี่ดูเป็นพิษเหรอก็เหยียบไปเลยดีสนใจที่ไหนโอ้โหหน้าจุ่มหน้าจุ่มไปเลยไม่ตาย
นี่ เจอผีเขาบอกว่าเป็นสสารใช่ป่ะมันก็จะทะลุผ่านตัวเรา
อืม ใช่ใช่ถูกผีเป็นสสารอ๋อเขามีป้าย RIP ด้วยนะหลับให้สบายนะคุณแม่ผีสาว นี่
แล้วถ้าเหยียบหลุมศพนี่จะเป็นการแบบว่า
ไม่เป็นการลบหลู่ใดๆไม่เขาไม่โกรธเขาใจดีลาวาร้อนปลอม
ลบหลู่ไหม
<laughs> ถ้าใครชอบความตื่นเต้นก็ไม่เหมาะกับด่านนี้นะ <laughs> ไม่เหมาะนะคะไม่เหมาะเลย
แชร์ได้ด้วยเนี่ย
เออแช่ไปดิโอ้โหดูมีพิษดูร้อนดูแบบว่าดูเปื่อยอ่ะหนูก็ว่าไม่เป็นไรนะแช่ไปเลยด่านนี้ไม่มีอะไรมากค่ะอาศัยความอดทนตอนนี้แค่43เองนะจาก200กว่า
คือเป็นด่านชมแมปอ่ะ
ชมแมปชมแมป
เรียกว่าจุ่ม
เฮ้ยแล้วอยู่ๆจะต้องขนาดนั้นเลยเหรอคุณตูนเขาเดินอยู่บนรางดีๆเขาก็โดดลงไปในพิษอ่ะเหมือนเขาลืมเปิดกับดักหรือเราทำอะไรผิดกันหรือเปล่าอะคะ
เฮ้ยเธอดู
เอ้าโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ ก็คือว่าเดินตรงนี้ไปเลย
อุ้ย
เฮ้ย ตรงนี้เป็นแบบเหมือนโซนเครื่องครัว มีดดิเหรอคมนักเหรอเอาตัวถูไปดิคมนักเหรอไม่คมจริงนี่หว่า
ผมปลอมเลย
คมปลอม
อันนี้อะไรอ่ะซอสพริกเหรอ
ไม่รู้อ่ะอันนี้เขาบอกอันตรายด้วยนะเนี่ยมันเป็นเหมือนป้ายอันตรายอ่ะไม่เห็นอันตรายเลย เฮ้ยข้างหน้าเป็นอะไรอ่ะ เฮ้ยไอเชอรี่นี้มันดูเป็นพิษนะมันมีป้ายอันตรายเตือนไว้ด้วยนะแต่ว่า
พริก เธอ
เราสามารถโดนได้ทุกอย่างนะ
อู้หูดูน่ากลัวนะ
ดูน่ากลัวเดี๋ยว
ยืนไม่ตรงนี้เลยนี่
ไหน
ขึ้นมาขึ้นมาสิ โอ้โห
โหน่ากลัวโดนโอ้ยฉันกำลังโดนไอ้นี่ปั่นแต่ว่านะไม่เห็นเป็นอะไรเลยเฮ้ยหรือว่าเราได้พลังมาจริงๆอ่ะเป็นอมตะอ๋อเดี๋ยว หน่อย
ถ้าตรงนี้เราเดินตกไปอ่ะ
เดินตรงกลางได้เฮ้ยตรงนี้ก็เดินตรงกลางได้นะ
เนี่ย
นี่ไงเดินตามรถเข็นไปอ๋อมันมีสปริงไว้ให้สำหรับเราไอ้นี่ด้วยสำหรับเราแบบว่านี่ไงตกเกินอย่างเงี้ยเราก็ใช้สปริงเพื่อโดดขึ้นมา ดูคุณอ้อดิ <laughs> คุณไม่กลัวความสูงหรอเอาดีๆ
เฮ้ย แค่เราไม่มองลงข้างล่างก็พอเอา
อะไรเนี่ย
เซ็ต
อ้าวมี checkpoint เหรอโอเคเกือบไปแล้วไหมล่ะ
เกือบเดินฟรี
เกือบเดินฟรีแล้วไหมล่ะ แล้วเวลเราอ่ะหรือว่าเวลเรามันไม่ขึ้นเฮ้ยเขาบอกว่าในน้ำป้ายมันบอกว่าระวังตกน้ำนะคะดูจากป้ายแล้วอ่ะ
แต่ตกเราขึ้นได้
นั่นน่ะสิ เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว
มันตกนะอันเนี้ย
อ้าวแล้วเราจะขึ้นไปยังไงอะมันมี checkpoint อยู่ข้างบนน่ะ
ไม่รู้ฉัน reset character มาทีนึง
มันมี checkpoint อยู่ข้างบนนะ
ฉันไปตามทางแล้วอันเนี้ย อันนี้เริ่มแปลกๆแล้ว
แล้วว่าคุณมาปีนผากันทำไมเนี่ยมัน แพ้ภูเขาเหรอ แล้วทำไมพ่อหนุ่มวีลแชร์คนนั้นเขาถึงไปได้ทุกที่ก่อน พระเจ้าไม่ไหวแล้วฉันจะไม่อยู่ตรงนี้ฉันจะ reset character ฉันจะไม่เป็นแพ้ภูเขา เฮ้ยอันนั้นเป็นชุมชนนี่นาหลังจากที่เราเดินป่ากันมานานนะคะเราก็ได้เจอหมู่บ้านคนสักทีนะ ดูซิเมืองนี้เป็นยังไงบ้างแต่ดูจากตรงนี้แล้วเขาแบบว่าเป็นหมู่บ้านที่เจริญนะคะ แล้วคุณอ้อเขาเห็นไม่ได้เลยอะไรแบบเนี้ยเขาจะต้องเดินนะ เขาแบบว่าเขาออกนอกลู่นอกทางเต็มตัวแล้วอะเอาจริงๆนะเหมือนแบบว่าเดินป่ามานานแล้วเจอหมู่บ้านที่เป็นแบบว่า หมู่บ้านเวทมนต์อะไรเงี้ยนะ อันนี้คืออะไรอะฟักทองแลบลิ้นหรอหรือส้ม อุ๊ยอะไรอ่ะเขามีชาวเมืองมารับเราด้วยอ่ะ มารับหรืออะไรอะน่ากลัวทุกคนเราคิดดูถ้าเราเดินป่าแล้วเราเจอหมู่บ้านที่มีชาวเมืองมาแบบอย่างเงี้ยคุณจะเข้ากันหรอ ถามจริง ถามจริงๆเหอะ ขอผ่านหน่อยนะฮะ ขอผ่านหน่อยนะฮะ นี่อะไรอะท่อน้ำท่อระบายน้ำหลังหมู่บ้านนะ เฮ้ยนั่นเขาตั้งใจตกหรือเขาตกลงไปเองอะ หายไปแล้วด้วยจมน้ำเหรอ ไปไหนแล้วอะ เฮ้ยเดี๋ยว คุณวิวแชร์คนนั้นก็ไปแล้วอะจมน้ำเหรอ เดี๋ยวหรือเขาไปไงกันอะ เฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยว เดี๋ยว ต้องมาเห็นอะไรวะเนี่ย รถชนจะตายไหมทุกคนคะ รถชนจะตายไหมอะเดี๋ยวทำไมต้องหยุดรอรถชนกันก่อน
เคสไง
รถชนไม่น่าจะตายนะ โอเคไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นไปค่ะ นี่อุโมงค์อะไรอีกเนี่ย อุ้ยดูป้ายดิมันดูอันตรายมากนะเดินไปแล้วแม่สาวคนนั้นกับพ่อหนุ่มวีลแชร์ป้ายเขาเตือนว่าอันตรายน้ำอะไรอ่ะ น้ำลาวา โอ้ย เดี๋ยว เขาเดินเป็นแบบล่องไอ้นี่เลยล่องชาวสวนเลยอ่ะคุณคนนั้นอ่ะ เดี๋ยวน้ำอะไรอ่ะดูยังไงก็เป็นพิษนะ แต่ว่าเหมือนผิวหนังพวกเราจะทนทานเกินไปนะ ตรงนี้หรออ่ะแต่อันนี้เขาดูร้อนนะมันดูเป็นสีส้มเลยนะคะมันดูร้อนระอุนะ ลงไปแล้ว อุ้ยอันนี้เป็นป้ายเตือนสีฟ้า พูดถึงความเย็นยะเยือกนะอันนี้อะไรอ่ะพิษแน่นอนสัญลักษณ์อันนี้คืออันตรายนะทุกคน <laughs> <laughs> ให้เกียรติป้ายเตือนด้วยดี <laughs> ให้เกียรติป้ายเตือนหน่อยเหอะ <laughs> เนี่ยป้ายเตือนอันตรายอีกเลย เอาให้เกียรติป้ายด้วย โอ้โห ตายแล้ว ตรงนี้ก็เป็นน้ำสีม่วงๆ แต่ว่าโซนนี้มันดูสวยนะ ดูเหมือนไม่ค่อยมีพิษเท่าไหร่นะ
สีม่วงน่าจะพิษแรงกว่าป่ะ
ใช่หรอ โอ้ยสวยนะเนี่ย หุ้ยเราจะไปอวกาศกันแล้วนะ เดี๋ยว
ลองดิ
เอ้ยมันลงได้เพราะว่ามันไร้แรงโน้มถ่วงนะคะ
นี่ เฮ้ย
อยู่ในอวกาศอะ
ดูดิ
ว้าว เราได้ออกจากนอกโลกอย่างแท้จริงแล้วนะคะ ตอนนี้
อันนี้ดัมเบล
ดัมเบล อันนี้คือดัมเบลต่างดาวนะคะ อันนี้อะไรอ่ะ
เฮ้ยประตูมิติ
ไปสิ
เฮ้ย
อ้าว เข้าไม่ได้แฮะ หลอกลวงกันทั้งนั้น โอ้ย อันนี้ระวังไฟช็อตนะ
อันนี้สปา โอ้โห
ว้า
นี่ไง
ไฟช็อต ไฟช็อต โอเค ไม่มีอะไรทางนั้นนะทุกคน อุ้ยระวังน้ำต่างดาว เดี๋ยว คุณมานอกโลกคุณจะไปเหยียบทุกอย่างที่มันยังไม่ได้วิเคราะห์วิจัย
อันนี้แผงโซลาร์เซลล์
ค้นคว้าไม่ได้นะ คุณจะไปเหยียบมันเลยเหรอ เดี๋ยวดิ นี่อะไรอ่ะ มันเป็นพื้นผิวดวงจันทร์นะ คุณก็เหยียบกันมั่วเลยน้ำพวกนี้มันเป็นอันตรายต่อผิวพวกคุณหรือเปล่า
อันนี้แผงโซลาร์เซลล์อีกแล้ว
น้ำสีม่วงๆจากต่างดาวก็โดนได้นะคะ
อุ้ย
ก็โดนได้เลยอันนี้เราไม่หลุดออกไปนอกอวกาศแล้วนะคะอ่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อะไรเธอ
เหมือนว่ามันจะตกมานะ ตกลงไปเรื่อยๆ โอเค ตกแล้วตุยได้นะ
นี่ นี่
เอ้ย โดนทับก็ไม่แบนนะ ใช่ไหม ใช่
ไม่แบน
ล้นมา โอเค ข้าเป็นอมตะ
เลเซอร์
<coughs> โอเค เอ้ย มันใช่เลเซอร์เหรอ แข็งอย่างเงี้ย
เลเซอร์
ไม่ใช่แล้ว เลเซอร์บ้าอะไรแข็งอย่างนั้นน่ะ อุ้ย เรากลับมาโลกแห่งความเป็นจริงแล้ว เราไปเที่ยวในเทพนิยายกันมามากพอแล้วนะ อันนี้แบบเป็นพวกหนังสือแล้วนะ
อันนี้น้ำสะอาดกินได้
น้ำสะอาดกินได้ อึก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  เดินมานานแล้วหิว เฮ้ย อุ้ย โดนเฉาะอ่ะ มันหันเรา หันได้ที่ไหนเรา ฉันเป็นอมตะ
อันนี้ก็อยู่ห่าง
หยวงหางเหรอ หยวงหางในน้ำในสระที่ไม่ได้ล้างนะ
อันนี้แท็ปเปอร์
อุ้ยนี่มันเป็นแถบนะทุกคน แต่ว่าโดนได้นะ <laughs> ก็โดนได้นะ
โอ้โหอันนี้ไฟ
โอ้โหไฟมันแข็งมากเลยอะไฟดูดิ
เอฟเฟกต์ อันนี้น้ำส้ม
มันแบบว่า ไฟมันแข็งเกินไปนะ เฮ้ย แหลมคมไปหมดเลย ตายแล้ว ทำไมเราเดินออกมาได้วะเนี่ย เราเปิดอะไรกันหรือเปล่าอ่ะ หรือเรา <laughs> มันอะไรกันเนี่ยแบบเนี้ย
แฮกตัวมาตะ
ได้โอเค ทุกคนจบแล้วนะ แบบนี้นะคะ แบบนี้จบแล้ว